คุณณรงค์จากจังหวัดสระบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณรงค์
สวัสดีครับ คุณถนอมครับ
ค่ะ คุณณรงค์จะถามเรื่องของการขอส่วนแบ่งที่ดินนะคะ ใครมาขอคะ คุณจะขอเขาหรือเขาจะขอคุณคะ
เขามาขอครับ
อ๋อ
ส่วนแบ่งที่ดินจากเหตุอะไรอะครับ
จากไหนอ่ะ
จากเรื่องอะไรอะครับ
คือพี่สาวแฟนเขาจ้างรังวัดมาวัดที่เป็นที่นสสาม
ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ถ้าจะวัดต้องแบ่งให้เขา ถ้ามันจะต้องแบ่งให้เขาที่ว่าคนไปดูแล
อืม
ที่เขาจะดูแลที่อยู่หมู่บ้านใช่ไหมล่ะผู้ใหญ่บ้านกำนันน่ะที่ว่ารังวัดทีหนึ่งเขาจะมาเป็นพยาน
ครับ
ถ้าแบ่งให้เขาเขาจะให้รังวัดวัด
อ๋อ
ถ้าไม่แบ่งให้เขาเขาไม่ให้ ไม่ให้วัด
โอเค
อ๋อ นี่เขาเขายื่น
โอเคตลกอ่ะ
เขายื่นข้อเสนอมาให้แบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ
เป็นกำนันเป็นกำนัน
เป็นกำนันครับ ไปเรียกเขามาดูแล
เป็นกัน โอ้ย
<laughs> ขอแบ่งส่วนที่ดินออกมาด้วย
ไม่
ถึงจะให้
ไม่น่ารัก
ครับ
รังวัด
เลยไม่น่ารักเลยคุณณรงค์เอ้ยคุณอยู่ในพื้นที่ตำบลแบบนี้นะไม่น่ารัก
เจอแบบนี้ อยู่สระบุรีเอ้ยอยู่อยู่ลบ
เขามีหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนลูกบ้านและเป็นหน้าที่ตามกฎหมายในกรณีดังกล่าวนี้แสดงว่าที่นสสามกไหมมีกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่
นสสามเฉยๆนะ
ครับ
ที่แบบนี้ไม่มีระวางผ่านระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็เป็นที่ที่ติดกับป่าใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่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 เป็นป่าแล้วครับ มันแปดสิบเก้าสิบปีแล้วครับ
นั่นแหละครับอย่างน้อยก็มันติดป่ามาก่อนแล้วครับมันจึงมีปัญหาตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
อืม
ใช่เขา
ครับ
ต้องมาชี้ระวังแนวเขตกัน
ถึงต้องให้ ต้องให้ผู้นำท้องท้องที่นะครับคือกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนะมาชี้กันแนวเขตถ้าไม่มาที่คนเหล่านี้จะถูกฟ้องคุณณรงค์ต้องฟ้องเอานะไม่ใช่
ค่ะ อืม
เขามาแล้วครับเขา
มาขอส่วนแบ่ง
เขามาแล้ว
เขายอมมา
วัดแล้ว เขาเอาไปแล้วเขาที่ที่เกินไปแล้ว
ค่ะ
อ้าวคุณให้เขาไปแล้วเหรอ
ครับ
เอาให้ไปแล้วเราจะถามเรื่องอะไรอีกอ่ะ
อ้าวทำไมเขาอยู่ๆเขามาเรียกเอาได้อ่ะ
อ่ะแล้วทำไมพี่ถึงให้ไปล่ะ
เอาแล้วทำไมให้ล่ะเออ
เขา
<laughs> ต้องย้อนถามกลับไป
เขาบอกว่า ถ้าไม่ให้เขา เขาไม่ให้วัด
เอาก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงอันนี้คุณไม่รู้ไงก็เลยให้ไปพอให้ไปไกลก็ก็ยกให้เขาไปแล้วแล้วเขาได้ไปแล้วใช่ไหม
อืม
เขาได้แต่ส่วนที่เหลือ
ค่ะ เยอะไหมล่ะคะส่วนที่เหลือที่ว่านะ
ประมาณครึ่งงานครับ มันมีอยู่งานครึ่ง แต่ในในที่นสสามมันมีอยู่
อืม
มันมีในไปนั้นมันมีอยู่งานหนึ่ง
แล้วออกโฉนดออกเป็นโฉนดแล้วยังเนี่ยตอน ตอนนี้ออกเป็นโฉนดแล้วยัง
ทางกรมที่ดินไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าทำไม่ได้โฉนดอ่ะ
อืม
มันมันออกไม่ได้อะไรไม่ได้ ใครก็มาเอาของคุณไม่ได้ เขาว่าอย่างนี้ แล้วก็ยังไม่ได้อะไรเลย ก็
อ๋อ
มาวัดทำท่าวัดเฉยๆ
โอเค โอเคคุณลุงณรงค์ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ครับก็แปลว่าใครก็มาเอาที่ดินแยกไปจากโฉนดเอ้ยแยกไปจากนสสามของลุงไม่ได้ละครับยังไงก็กำนันนั้นก็ไม่ได้มันยังเป็นของลุงอยู่ลุงครอบครองอยู่ก็ถือว่าถือเอกสารฉบับนี้อยู่
ครับ
แล้วลุงไปขอรังวัดเจ้าหน้าที่ก็มาทำการรังวัดแล้วแล้วเขาบอกว่าออกโฉนดให้ไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
เพราะเป็นพื้นที่ป่าถูกไหมเป็นทับซ้อนใช่ไหม
ครับ
มันออกให้ไม่ได้เพราะเป็นสปกหรือว่าเป็นพื้นที่ป่าครับที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะ
อืม
เป็นนิคมครับ
เป็นนิคมที่นคร
อื ม ทีนี้
เขาปลูกต้นไม้ปลูกกันแนวกั้นไว้แล้วเขาเอาเป็นของเขาแล้ว
เป็น
เขาบอกว่าเป็นของเขาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
นานเท่าไหร่แล้วล่ะนานเท่าไหร่แล้ว
กำนันชื่อว่า
เกือบสองปีแล้วครับ
อ๋อถ้าสองปีก็กลายเป็นครอบครอบครองไปแล้วก็แย่งการครอบครองถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืมเขาก็ได้แล้วสิ ค่ะคุณลุง
ก็ต้องตัดสินใจไปถ้างั้นตัดสินตัดใจเถอะครับคุณลุงณรงค์ครับตัดใจไปอย่างน้อยเขาก็ผู้มีอิทธิพลเลยเนาะ
ตัดทิ้งไป คุณลุงบอกว่า
ทำให้ลุงต้องยอมอ่ะจำนนจำยอมอ่ะ
ในเอกสารนสสามเนี่ยมันเขียนไว้ประมาณ หนึ่งงานใช่ไหมคะแต่ว่าพอไปวางวัดมันได้ละงานครึ่งเขาก็เลยขอไอ้ครึ่งงานที่มันโผล่เกินจากในนสสามออกไป
อืม อืม
แล้วเอาไปแล้วสองปีมันก็เกิน ระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วคือหนึ่งปีก็เสียสิทธิ์ไปแล้วอะค่ะ
ลุงยกให้เขาไปแล้วใช่ไหม
เนาะ
ก็ก็พูดปากเปล่ากันแบบนี้แหละแล้วเขาก็วัดอ่ะ
แล้ว เขาก็ทำเข้ามาครอบครองแล้วไง
ซึ่งเขาก็ไม่มีเอกสารอะไรเพราะเอกสารนสสามอยู่กับคุณลุงณรงค์ถูกไหม
อยู่ที่ลุง
ถูกครับ
เออ แล้วที่ดินบอกว่าไม่สามารถออกโฉนดได้
ครับ
ไม่สามารถออกโฉนดได้ ลุงก็ครอบครองต่อไปก็อย่างนี้ก็ได้ลองลุงดูเราอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวถ้าเขามาเดินรังวัดในพื้นที่ของลุงนะอยู่อำเภออะไรเนี่ย
แก่งคอยครับ
แก่งคอย ถ้าเขามาเดินรังวัดเนี่ยซึ่งเขาจะเดินรังวัดตั้งแต่พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป สี่ห้า ปีในช่วงนี้เขาจะเดินรังวัดลงไปถามเจ้าพนักงานที่ดิน ไปถามเจ้าพนักงานที่ดินที่แก่งคอยว่า
ครับ
ทางส่วนกลางเขาจะมาเดินรังวัดที่ดินในพื้นที่ของเราเนี่ยผู้ว่าประกาศเขตอำเภอแก่งคอยในพื้นที่ตำบลใดบ้างหมู่บ้านใดบ้างว่าจะมีประกาศ แล้วเราเอาประกาศนั้นแหละนะครับถึงเวลาก็ค่อยฟังตลอดนะครับว่าเขามาเดินรังวัดพื้นที่อื่นอย่างไงที่เขา
ครับ
ค่ะ
แจ้งไว้อะลุงไม่ได้แจ้งถ้าเขามารังวัดแล้วลุงค่อยบอกว่าถ้ารู้ว่าเขามารังวัดใกล้บ้านก็มารังวัดให้ลุงด้วยก็จะรังวัดให้
พ่วงไปด้วย
ครับ
เออรอเอาตรงนี้แล้วกันนะ
ครับ
ไปสอบถามที่ดินนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับลุง
คุณลุงสวัสดีค่ะคุณลุงณรงค์